เพราะอาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะต้องเดินสายแจ้งความทุกวัน ตำรวจก็อาจจะเหนื่อยหน่อยละ กรรชัยกำเนิดพลอยบอกว่าเนี่ย เขาจะแบนลีน่าจังกัน แบนก็แบนไปค่ะ ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่า คนนั้นจะมีอิทธิพลเหนือสื่อทั้งหมด ไม่มีใครแบนฉันค่ะ หนุ่มกรรชัยฟังลีน่าจังทางฟี่ลีน่านะ ไม่มีใครแบนฉันค่ะ ไอ้ที่บอกว่าแบนลีน่าจัง มันแค่เป็นไอ้สาวกของไอ้นั่นที่โพสต์ด่ากูอ่ะ ฉันคิดว่าสื่อในประเทศไทยเนี่ย เขามีจรรยาบรรณค่ะ ขนาดสรยุทธสุทัศนจินดา เขายังเล่าข่าวฉันด้วยตัวเองเลย ทุกช่องเขารักฉัน ทุกช่องเชิญฉันไปก็คือไปเชิญไปสร้างกระแส เจ๊ติ๋มทีวีพูก็รักฉัน ไม่มีใครแบนฉันค่ะหนุ่มเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหนุ่มกรรชัย เครือเนชั่นไทยนิวเขาก็รักฉัน มีแต่คนมาเกาะกระแสฉันค่ะ วูดดี้มาบ้านฉันตั้งเกือบ4 ครั้งมาถ่าย วูดดี้จัดงานครบรอบก็เชิญฉันไป เพราะเป็นแขกรับเชิญอันดับต้นๆที่ทำให้เขาเนี่ยรายการโด่งดังจนเขามีเงินเป็นพันล้าน ประยุทธ์ก็รักกู ประวิตรก็รักกู ขอบคุณมากนะหนุ่มนี่ยืนยันนะว่าไม่ได้ด่านะหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยฉันยกมือไหว้เธอเลยนะ ฉันกราบเธอเลยว่า ต้องให้ความเป็นธรรมกับฉัน ที่ฉันตกงานไม่มีคนจ้างฉันน่ะ รายการโหนกระแสมีส่วนทำลายชีวิตฉันเพราะแขกรับเชิญของคุณไปประจานฉันในรายการของคุณ